ก็สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคเพื่อนๆก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้อัดคลิปกันช้านิดนึงนะครับเดี๋ยวไปอัปเดตอย่างรวดเร็วกันเลยนะครับ เมื่อวานนี้นะคาดการณ์กันไปว่าราคามันจะเด้งขึ้นมาบ้างนะปรากฏว่ามันไม่ไม่ขึ้นมาเลยนะเพื่อนก็ปิดแท่ง week ไปแบบ ตึงๆนะรูดๆนะครับ จะประมาณนี้นะครับแท่ง week นะครับก็เป็น engulf นะครับเพื่อนแท่งแท่งที่ผ่านมานะครับ ก็ตีความง่ายๆว่าแท่งถัดมานะน่าจะแดงนะครับ ก็คิดไว้ว่านะครับน่าจะลงไป test low เดิมเลยตรงนี้นะครับ เจ็ดหมื่น กว่าๆ ก็เพื่อนๆไม่ต้องรีบซื้อกันนะครับผมว่ามีแนวโน้มว่าจะลงต่อได้นะครับดู แมค ดี ของ week นะครับ ยังแบบ เข้มๆอยู่เลยนะครับเพื่อนๆออกแนวจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมได้ไป ทำอินดี้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะเป็น Sto อาร์ เอส ไอ นะครับก็ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูนะครับฝากไปติดตามช่อง อีกช่องหนึ่งนะ Everyday Trade นะครับผมได้อัพคลิปไว้แล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อนก็ไปดูแนวคิดกันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอามาปรับใช้กันนะครับในรูปตรงนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสที่ indicator มันจะออกแนว sideway ออกข้างคล้ายๆชุดชุดตรงนี้นะครับ ก็ รอดูกันก่อนนะครับ ก็ระมัดระวังกันดีๆนะครับตรงนี้นะมันเกิด dead cross เรียบร้อยนะเพื่อน เดี๋ยวแอบดูก่อนนะ เกิดหรือยังก็ไม่รู้นะครับ ขอดูชัวร์ๆก่อนอีกทีหนึ่งนะครับ ใน week นะครับก็ ถ้า week หน้านะครับ week นี้ยังไม่ cross นะครับ week หน้าถ้าเกิด อยู่ประมาณนี้เนาะเกิด dead cross ของตัว time frame week นะครับดูไม่จืดนะตรงนี้นะ ก็มีโอกาสที่จะรูดลงค่อนข้างแรงได้นะครับตรงนี้นะก็ให้ระมัดระวังนะครับ จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ผมยังมองอยู่ว่ามีโอกาสนะที่มันจะลงมาแถว เจ็ดหมื่นสามพัน มา test supertrend ตรงนี้นะครับ อ่ามาลงมาในกรอบล่างนะครับ ก็น่าจะหลุด เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ลงมาในโซน เจ็ดหมื่นสามพัน จะประมาณนี้เนาะใน time frame day ก็ อืม Sto เนี่ยมาดูเหมือนยก low อยู่นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับว่า ชุดนี้นะมันจะหลุด low ไหมแต่ผมซื้อว่ามันหลุดนะครับ ไม่รู้หลุดเยอะหลุดน้อยนะครับแต่ยังไงผมคิดว่ามันน่าจะหลุดนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะ น่าจะหลุดลงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูชุดคลื่นย่อยกันอีกทีนะว่ามันจะเด้งอะไรยังไงนะครับ ใน Time Frame สี่ชั่วโมงนะครับเพื่อนสี่ชั่วโมงเนี่ยก็ ตอนแรกหวังว่าสี่ชั่วโมงจะขึ้นไป overbought นะครับตรงนี้ก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีนะว่าตรงนี้นะมันจะเด้งขึ้นไปได้สูงขนาดไหนนะครับซึ่งเมื่อวานเนาะเราก็ตี ได้ลองตีคร่าวๆกันไปเนาะปรากฏว่าไม่เป็นไปอย่างที่คิด นะครับก็เดี๋ยวลองมาตีซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เช้านี้นะครับตีมาแล้วเนี่ยเป้าเด้งขึ้นนะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นห้าพันแปดร้อย หรือประมาณ แปดหมื่นห้าพัน โดยประมาณนะก็ยังเป็นเป้าที่คิดว่ามีโอกาสนะเด้งขึ้น ไป test ได้นะครับขึ้นไปให้ทำอะไร ขึ้นไปเอาง่ายๆให้ไป short ลงมานะก็ออกแนวจะประมาณนี้นะครับเพื่อนตรงนี้นะถ้าขึ้นไปโซนแถว แปดหมื่นสี่พัน แปดหมื่นห้าพัน แปดหมื่นหกพัน โซนนี้น่าสนใจ short มากๆก็เดี๋ยวรอดูชุดขึ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะเด้งขึ้นไปได้สูงขนาดไหนนะครับเพื่อนอ่ะออกแนวจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปให้ดูหนึ่งชั่วโมงกันหนึ่งชั่วโมงนะเพื่อนก็ตรงนี้นะครับถ้าดูตามสัญญาณ Stoch อาร์ เอส ไอ เนาะก็ยังอยู่ในโซนต่ำนะครับก็เรียกว่าตรงนี้คลื่นชุดคลื่นมันเลียๆนะมีโอกาสเกิดอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมแนะนำว่าตรงนี้นะ ก็อาจจะเล่นลองขึ้นไปก็ได้นะครับแต่ว่าลองตีเทรนให้แบบเนียนกริปกันอีกทีนะครับ เทรนที่มุมมองผม ผมมองว่าเป็นแนวใหญ่นะก็คือแนวนี้นะครับ แล้วก็จะมีแนวย่อยนะครับ เป็นชุดตรงนี้นะครับอ่าถ้า break trend ตัวนี้ ก็อาจจะมา test ตรงนี้นะครับแล้วก็ลุ้นให้มันเบรกยิงขึ้นไปโซนบนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ใครมองว่าจะเป็นขาขึ้นเนี่ยก็ระยะสั้นเนี่ยยิงขึ้นไปได้อยู่นะครับโดยประมาณก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวไปดูอีเทอร์กันบ้างนะครับอีเทอร์นี่ลงมากองอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย มีหลุดไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆก็มีอยู่นะครับอ่ะก็มาดูชุดภาพรวมใน week กันก่อนนะครับ อ่า พรุ่งนี้มันปิดมันนะก็อาจจะมีความแบบ อึมครึมกันนิดนึงนะครับ จะประมาณนี้เนาะ โอเคแท่ง week นะครับปิดไปเรียบร้อยนะเป็น N กับโคตรใหญ่นะครับเพื่อนก็เรียกว่า อย่าไปหวังขึ้นเลยนะตัวนี้หวังว่ามันจะลงไม่รู้ลงไปจนถึงตรงไหนนะก็ไม่มีใครรู้เลยนะครับก็คิดว่า week นี้นะน่าจะลง ฟืดหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลงไปนะน่าจะเห็น หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับโดยประมาณนะผมก็มโนนะว่า หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะน่าจะไปถึงนะครับก็แนวจะประมาณนี้นะครับสำหรับของ Ether ก็ยังมองลงอยู่นะครับก็ยังไม่ได้มีแท่งเขียวที่ ทะลุ สองพัน นะครับถ้าทะลุ สองพัน ได้ตรงนั้นก็จะเป็นสัญญาณ buy นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูใน time frame day กันนิดนึงนะครับ day นะครับก่อนนี้ก็ Stoch อาร์ เอส ไอ ก็จุ่มแล้วนะครับเพื่อนซึ่งจังหวะที่มันจุ่มนะครับจุ่มแรกนะ มีโอกาสที่มันจะลงต่อได้นะครับนี่สังเกตดูแท่งตรงนี้เนาะ แท่งแท่งโซนนี้นะครับ จุ่มแรกเนี่ยยังไงก็ตามมันจะมี sideway down กลับลงมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนก็จุ่มแรกก็อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะลงจบแล้วนะครับ น่าจะลงต่อเนื่องได้อยู่นะครับ ก็อย่างที่ว่าไปเนาะพันห้าพันพันห้าพันหกโซนนี้ยังรออยู่นะครับ ในส่วนของอีเทอร์นะ ก็ รอลุ้นกันดูนะครับ เดี๋ยวมาดูสัญญาณ Sto pure ก่อนนะครับ Sto pure ๆเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า นะครับ ก็รอลุ้นกันดูนะบางทีมันสะบัดนะครับ มันก็ลงต่อนะครับ ก็เรียกว่าตรงนี้อาจจะเด้งขึ้นเพื่อลงต่อนะครับ ก็มองไว้แนวประมาณนี้นะครับ ถ้ามันเด้งขึ้นมา พันเก้าร้อย ผมจะ short เพิ่มเติมนะครับ แมค ดี อ่า แมค ดี เริ่ม cross ลงแล้วนะครับ เพื่อนก็เรียกว่าเป็นชุดคลื่นเข้มๆเนาะตรงนี้อาจจะมี sideway ในกรอบแล้วก็รูดลงต่อนะครับ ออกแนวจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปย่อยดู สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงเนี่ยก็ไม่ได้มีสัญญาณอะไรชัดเจนนะครับ ก็ Stochastic นะครับ Sto เนี่ยเหมือนจะเด้งขึ้นนะครับ ก็แนวว่าอาจจะ sideway up นะครับ แล้วก็ลงต่อนะครับ ตรงนี้นะก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู หนึ่ง ชั่วโมงกันนะหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ Sto อาร์ เอส ไอ นะครับ เด้งขึ้นไปอ่าอยากจะไป overbought นะครับ แปลง่ายว่าถ้า overbought ก็เป็นสัญญาณ short นะครับ เมื่อวานนี้เนาะขึ้นไป overbought ตอนประมาณบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามนะครับ ก็เรียกว่า overbought เรียบร้อย รูดลงมานะหลุด low เลยนะครับเพื่อน ตรงนี้นะก็ ลองไปพิจารณาดูนะ ถ้าเด้งขึ้นมาอีก ผมว่าก็มีโอกาสนะที่มันจะลงต่อนะครับ ออกแนวจะประมาณนี้นะครับเพื่อนก็ภาพรวมเนี่ยยังไงก็คิดว่าน่าจะลงต่อนะครับ โอเค สรุปท้ายคลิปนะครับ แบบง่ายๆว่าแนวโน้มยังเป็น bull นะ sideway down นะครับเพื่อนก็ ผมคิดว่าเด้งขึ้นมารอบนี้ยังไงก็ตามนะ ก็เด้งขึ้นมาให้ short นะครับ ทั้งใน time frame หนึ่งชั่วโมง สี่ ชั่วโมงนะ มีโอกาสที่มันจะเด้งขึ้นมา เกิดสัญญาณ overbought ของ Stochastic ได้นะครับ ก็ผมมองว่าถ้าเป็นถ้ามันขึ้นมา overbought ก็น่าจะ sell ลงไปนะครับ ตรงนี้มันอยู่ที่ฐานล่างเนาะต้องมีคนคิดว่ามันลงจบแล้ว ก็น่าจะเด้งขึ้นต่อได้ แต่ว่าถ้าเกิดเด้งขึ้นไปนะ มันเด้งขึ้นไปได้ ถ้าเด้งขึ้นไป หกสิบเอ็ดจุดหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โดยประมาณเนาะก็น่าจะไป short ลงมาจากจุดนั้นนะครับ โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง iPitch Studio นะครับ แล้วก็ช่องในเครือนะ Everyday Trade แล้วก็ พี ที Computer Everyday Trade ผมอัพ Strategy ตัวใหม่นะครับ ก็ใครอยากจะไปลอง backtest กันดูก็ลองไปก๊อปโค้ดกันได้นะครับ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ